ทำทำไม คือหนูทำทำไม มาไลฟ์ก่อนไลฟ์นะคะ กินสตรอเบอรี่ อบกรอบหนูแบบซื้อมาเยอะมาก หนูขอหยิบหอมได้ไหม คือ เดี๋ยวก็ไลฟ์อีกที มาไลฟ์ทำไม เป็นสตรอเบอรี่อบกรอบ คือหนูแบบซื้อมาเยอะมาก คือหนูชอบกินมากคือมันอร่อยมาก คือมากินสตรอเบอรี่ให้ทุกคนดูนะคะ อ้าม ก็แบบถือกินแบบนี้เนาะ เปรี้ยวหรือหวาน แล้วแต่ลูกค่ะบางลูกก็หวานบางลูกก็เปรี้ยว มันกรอบมันกรอบ ถ้าหนูแยกไม่ได้ระหว่างกรอบกับแข็งอะ น่าจะกรอบ อร่อยมาก ก็คือหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไลฟ์มี spoil อะไรไหมก็เดี๋ยวทุกคนก็ต้องเข้ามาดูทุกคนจะได้รู้ว่าคุยเรื่องอะไร เปิดแอร์เย็นไหมไม่ได้เปิดค่ะ อ่าฮะ โดนตกจัดโลโชสวัสดีครับ ตัดหน้ามาไหมไม่ได้ตัดใหม่ครับหน้ามาเดิม แต่ว่าแค่แบบคือปกติเมื่อก่อนมันจะแบบเป็นแบบนี้ใช่ไหม แบบว่าแบบ เนี้ยแล้วหนูก็แค่แบบปัดไปครึ่งนึงให้มันเป็นแบบ ครึ่งครึ่งนิดนึงเพราะว่าแบบว่ารู้สึกว่ามันสวยกว่าไม่รู้เหมือนกัน สีผมสวยค่ะขอบคุณครับ คือจริงๆหนูไม่ได้จะย้อมสีนี้นะจริงๆหนูแบบเปิดเล็บอีกอันแต่ว่าแบบ ได้แบบนี้ก็เลยแบบนี้ก็โอเคอยู่ ฝากซิงเกิลเอ้ยฝากอัลบั้ม5ด้วยนะคะก็ ทุกคนตั้งใจมากๆคือเพลงนี้เป็นเพลงที่หนูชอบมากๆหนูก็เลยแบบดีใจมากๆที่เพลงนี้เข้าไทยค่ะ เยี่ยมเยี่ยม แล้วก็เมื่อกี้หนูไปกินข้าวมา นี่หนูกำลังหาเรื่องพูดอยู่แบบนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาหากันโลโชเสาร์อาทิตย์นะคะปลื้มปิ่มมากดีใจมากที่ทุกคนมาหากัน ก็สนุกมากเลยทั้ง2วันทุกคนให้ทายว่าวันนี้หนูโดดเรียนไหม ถ้าโดดเรียนกด1ไม่โดดเรียนกด2เข้าไวต่อต้านคืออะไร ทุกคนคิดว่าหนูโดดเรียนไหม1 1คือหนูไม่มีปิดเทอมมาทุกคนเพราะฉะนั้นหนูก็เลย อาจจะโดดเรียนบ่อยหน่อยเพราะว่าหนูไม่มีปิดเทอมเหมือนคนอื่นเขา นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้หนูโดดเรียนค่ะ คือหนูแบบ ตื่นไม่ไหวค่ะหนูแบบโอ๊ยเสียงเหิน คือหนูแบบตื่นไม่ไหวหนูก็เลยแบบ นอนเลยค่ะ หนึ่งกันสนั่นถูก ที่บอกชอบโมนี่นะตามสคริปต์หรือตามหัวใจ ทุกคนคิดว่าตามสคริปต์หรือตามหัวใจ เวลาพี่โมนี่ก็คือหายหรือยังเอ่ยคือทุกคนพี่โมนี่น่าสงสารมากคือแบบว่าพี่โมนี่ป่วยใช่ไหมแล้วก็แบบว่าสู้ชีวิตมากคือพี่โมนี่เก่งมากคือว่าถ้าเป็นหนูหนูคงเต้นไม่ไหวแล้วคือแบบสปิริตคือแบบไอดอลมาก คือแบบเก่งมากค่ะ หายไวๆ อุ๊ย เพื่อนคุยอะไรกัน หนูไม่ได้ไปเรียนไม่รู้เรื่อง ตื่นกี่โมง วันนี้หนูตื่น 11 โมงค่ะ ตึกดึกตึก เอ้ย ตื่นสายไหม ไม่สายนะ ทุกคนหนูตกใจมากคือหนูไม่รู้ว่าเขาจะจุบหนู แล้วหนูแบบตกใจมาก หนูแบบช็อก แล้วหนูก็เลยแบบเป็นไปได้ยังไงกันนะ เสียงหนูเป็นแบบนี้ ยังไงกันนะ แบบว่าแบบมันตกใจอะทุกคน กินอีกแล้ว ทุกคนเห็นหนูสะดุ้งไหม คือตอนที่แบบเขาก่อนขึ้นอ่ะ เขาคุยกันแบบกระซิบกันอ่ะ แล้วหนูก็แบบอะไรอ่ะ แล้วหนูก็ได้ยินอะไรแบบแทรกซึมแทรกซึม หนูก็แบบแทรกซึมอะไร แล้วอ๋อเขาเตรียมกันจะจุ๊บหนูตอนแทรกซึม สตรอเบอรี่ อ๋อ ชอบกินสตรอเบอรี่อบกรอบมากค่ะทุกคน เจอกันพิษโลก เจอกันค่ะพิษโลก อันนี้หวานมาก อันนี้หวานมากแบบว่าไม่มีความเปรี้ยวเลย หวานมาก สตรอเบอรี่ควรเปรี้ยวนิดนึงนะคะ ไม่งั้นมันก็จะหวานเกิน หวานมาก ขออีกลูกนึงกินดับหวาน เพราะว่าเมื่อกี้หวานเกิน ต้องหาลูกที่แบบขาวๆหน่อย อันนี้ขาวนิดนึง ลูกนี้อร่อย คือเหมือนต้องกินไปลุ้นไปอะนี่ครับพี่เจนนี่หนูไปดูที่โรโชว์ตัวจริงน่ารักมาก ขอบคุณครับคือแบบขอบคุณนะครับทำไมโซเต้นไม่ค่อยเหนื่อยทุกคนรู้ป่ะคือหนูแบบตอนเต้นอ่ะ หนูแบบพยายามแบบว่าไม่หายใจแรง เพราะว่าหนูกลัวจมูกบานค่ะ หนูก็เลยแบบจะอ้าปาก เห็นหนูอ้าปากก็คือหนูหายใจอยู่แบบว่า แบบนี้ค่ะ ว่าหนูไม่อยากจมูกบาน ทำไมมืดจัง แรนดอมลูกเปรี้ยวกับลูกหวานถูก คือ <laughs> วันนี้กินอะไรดี ทุกคนหนูอยากกินช็อกโกแลตดูไบอะ อยากกินช็อกโกแลตดูไบ ค่ะ หนูเคยแย่งของพี่ป๊อปกินคำหนึ่ง อร่อย ชอบกินพิทาชิโอ ชอบกินถั่ว หนูไม่ป่วยอยู่ ยังไม่ป่วยค่ะ แต่ว่าอนาคตไม่แน่ <laughs> เพลงไหนหอบสุด คิดก่อน เมื่อวาน setlist ชิลอยู่นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าของวันเสาร์เต้นเหนื่อยกว่า ขออนุญาต คนบอกนี้ว่าซินดี้อยากกินช็อกโกแลตดูไบ ยอก เดี๋ยวหนูไม่ยอก ยอก โอ้ยเสียงเป็นอะไร อุ้ยจะไม่สบายอีกคนปะเนี่ย <coughs> เมื่อกี้หนูลงไปด้านล่างหนูเจอพี่จิว พี่จิวก็ไม่สบายค่ะ แปะ ที่แปะไข่อะ ก็คือมีแต่คนไม่สบาย รู้สึกยังไงตอนเจอตัวเองในข้อสอบ คือแบบเหมือนเพื่อนแอบบอกหนูมาอยู่ว่าแบบมีซินดี้ในข้อสอบ แต่หนูนึกว่าแบบอาจจะแบบแค่ชื่ออะไรอย่างงี้ ไม่ค่ะมาเป็นรูปหนูเลย แล้วหนูก็แบบงงค่ะงง แล้วก็แบบเป็นรูปหนู พี่ปาเอย่าแล้วก็เกียวย่าค่ะ แล้วก็มีเฟรม คนรู้จักเฟรมไหม จาก Dice แล้วก็ ใครอีก พี่อลันมั้ง แล้วก็ ใครอีกคนนึง หรือว่ามีแค่นี้ หนูจำไม่ค่อยได้ แต่ประมาณนี้ เสียงเหมือนจะเป็นหวัด <gasps> หรือความจริงแล้วหนูจะเป็นหวัด Oh no วันที่ป่วยวัน <laughs> จะบ้า เฮ้ย หนูได้คำนี้มาจากพี่เจลลี่ เจล่าแบ้ ทุกคนเข้าใจไหม เจล่าแบ้ ในรายการ Thailand Music Countdown เมื่อวันที่สวยมาก ขอบคุณครับ คือแบบว่าเขาถ่ายดีมากเลย เขาแบบว่าให้ทุกคนแบบว่า มีแบบว่าถ่ายหลายๆรอบใช่ไหม แล้วก็เก็บหน้าคนทีละคนอะคือมันดีมาก เจลลี่สอนอะไร Sindy พี่เจลลี่สอนหนูจะล่าแบ้ <coughs> หนูจะล่าแบ้ ทำเสียงหัวเด้ง ใช่เพราะว่าทุกคนพูดกันทั้งวันเลย หนูก็เลยทำบ้าง อย่ามาชับ อย่ามาจับ พูดอะไรดี พรุ่งนี้หนูไปเรียนดีไหม พรุ่งนี้หนูไปเรียนดีไหม พรุ่งนี้ไปเรียนสิไหม ไปเถอะไปบ้างเนาะ ไปเถอะ วันไอแลนด์ อุ้ย ทุกคนจะมาวันไอแลนด์กันไหม เราจะได้เจอพี่ปลาในดวงใจ อยากไปดูธี่หยดเหมือนกัน แต่ว่าไม่ว่างพรุ่งนี้ มีคิดชุด two shot ยัง ยังเลยค่ะ มีใครอยาก เสนอแนะชุด two shot ไหมคะว่าอยากเห็นหนูใส่อะไร เพราะหนูก็คิดไม่ออก เหมือนกัน อุ๊ย นี่ไงชุดสุกินันดะ เรียนดีกว่าเดี๋ยวตามเพื่อนไม่ได้ คือทำไมโรงเรียนหนูไม่มีปิดเทอม หนูอยากปิดเทอมมากเลย คือแบบว่าไม่มีปิดเทอมใช่ไหม แล้วก็คือตอนนี้ก็คืออาทิตย์นี้คือเปิดเทอม2 สอบเสร็จแล้วก็ เปิดเทอม2เลย ก็คือหนูแบบว่าไม่มีปิดเทอม หนูเสียใจมาก มีกินผลไม้แห้งอื่นๆ หนูชอบกินผลไม้อบกรอบมาก ชอบกินทุกอย่างอบกรอบ ชอบกินผักอบกรอบด้วย อร่อย Borderless เหรอ แต่ฉากมันน่าจะเป็นของ ฉากน่าจะเป็นของสุกินันดาหรือเปล่า มันก็จะแบบฉาก แบบว่า น่ารักมาก แต่ว่าชุดแบบว่าเคร่งขรึมมาก คือเมื่อกี้หนูแบบเผลอเกือบ spoil เกือบ spoil แล้วนะ แต่ว่าแบบดีนะหนูห้ามทัน ใช่แต่ว่าหนูปิดเทอม เอ้ยแต่ว่าหนูหยุดเยอะกว่าเปิดเทอมอีกก็คือหนูเหมือนไปโรงเรียนแบบว่าเดือนเดียว ซาร่าแบ้ <laughs> ชุดนั่นไงชุดโอชิเบะไง ถ้าหนูใส่โอชิเบะอยากให้หนูใส่สีขาวหรือสีดำ ครบน้องหนาสักชุดก็คิดอยู่เหมือนกัน ขาวเหรอขาว ขาวดำ ใส่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งดำ ไม่ไหว หนูเป็นไซได้หนูหล่อได้ค่ะหนูหล่อมาก จริงๆหนูหล่อมากทุกคนแค่ยังไม่เห็นมุมหล่อหนูไง เพราะว่าช่วงนี้หนูขายสวยไงก็เลยไม่เห็นมุมหล่อ แต่ถ้าหนูขายหล่อก็คือทุกคนผิดแน่ หยอกไม่รู้เหมือนกัน ไม่ค่อยหล่อ ลูกแม่หล่อสุดถูกหล่อที่สุด หนูหล่อที่สุดค่ะ ไหนหล่อ ก็นี่ก็คืออยู่นิ่งๆก็หล่อเพราะว่าคนมันเกิดมาหล่อ ทำอะไรก็หล่อ หยิบกีตาร์ขึ้นมาก็หล่อแล้วถูก อยู่นิ่งๆก็หล่อแล้ว นี่เดี๋ยวโตหน่อยแล้วก็แบบมีรุ่นน้องรุ่น10อะไรแบบนี้เข้ามาแบบว่าเด็กๆหน่อยหนูก็แบบหล่อได้แหละ เพราะตอนนั้นหนูก็คงโตแล้วนิดนึงอาจจะแบบ18 20 20ยัง20ก็คือ ยังอยู่ไหม หล่อต้องเสยผม ไม่หนูไม่ชอบเสยผม เพราะว่าผมหนูมันไม่กลับมาให้หนู เวลาหนูเสยใช่ไหม มันไม่กลับมาเสียใจมาก อุ๊ยอยากกินอีก เชื่อไหมถ้าคุณไม่หลับตาจะมองไม่เห็น ไม่เชื่อ หนูควรไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันในไลฟ์สกินันดะเดี๋ยวก็เจอแล้วเนี่ย ตามไหมตามคือหนูไม่ได้ตามขนาดนั้นแต่ว่าแบบหนูชอบพี่ปาค่ะพี่ปาหล่อมาก โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย